ดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีละรายการเลยนะครับผม เริ่มจากนี่เลยนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็มาพบกับผมมาร์คไทบ้านครับที่ฟาร์มนกเขาพงพิสุทธิ์ฟาร์มนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องอาหารนะครับบำรุงนกให้สมบูรณ์ ทั้งในกรงผสม และในกรงเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม นี่เลยนะครับทุกท่านอันนี้จะเป็นอาหารทั้งหมดที่ผมจะให้นกเขาทั้งในกรงผสมและในกรงเลี้ยงเดี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นนกต่อนกเขาแขกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีละรายการเลยนะครับผม เริ่มจากนี่เลยนะครับผม อันนี้จะเป็น อาหารหมูเล็กนะครับผสมกับอาหารไก่เล็กนะครับผม นี่ครับสังเกตดูได้ครับอาหารหมูเล็กจะเป็น ลักษณะ เป็นก้อนยาวกว่านิดนึงนะครับผม อาหารไก่เล็กก็จะบดแบบนี้นะครับผมเหมือนกับอาหารไก่ใหญ่นะครับแต่ว่าจะเม็ดเล็กกว่านะครับผม ก็ ให้ผสมกันแบบนี้นะครับผมผมจะผสมกันให้แบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับนี่นะครับผม เป็นอาหาร นกเขาใหญ่ผสมกับอาหารนกเขาชวานะครับ นี่ครับ อยากให้ทุกท่านได้ดูครับ นี่นะครับอาหารนกเขาชวาจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นเม็ดเล็กนะครับเป็นข้าวฟ่างเม็ดเล็กผสมกันนะครับผม ผสมกับอาหารนกเขาใหญ่แบบนี้นะครับ เห็นกันได้ชัดเจนเลยนะครับผม ผมจะผสมให้เลยนะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับผม เป็นข้าวเปลือกนะครับผม ทางที่ดีก็ขัดด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็ ล้างน้ำแล้วก็ขัดเอาคันข้าวออกแล้วนะครับ พอ ขัดเอาคันข้าวออกแล้วก็ตากให้แห้งนะครับพอตากให้แห้งเสร็จก็เอาตะไคร้ขัดนะครับผม ผมก็ขัดอย่างดีนะครับก็จะมีกลิ่นตะไคร้ติดข้าว นะครับผม แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เลยครับผม ดินทรายนะครับปนกรวดนิดหน่อยนะครับผม เราต้องผสมให้นะครับผม นี่เลยครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก เศษเปลือกไข่เปลือกหอยนะครับถ้ามีก็ บดให้ได้เลยครับบดให้ ไก่เอให้ให้นกนะครับผม ผมแนะนำว่า บดก็ดีนะครับแต่ว่าตำจะดีกว่านะครับตำจะละเอียดกว่านะครับผม ก็แนะนำเป็นวิธีการตำนะครับทุกท่าน ถ้ามีเวลาก็ตำให้ละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่เปลือกหอยนะครับจะเสริมสร้างแคลเซียมนะครับผม เสริมสร้างในเรื่องของโครงสร้างกระดูกนะครับผมดินทรายก็ ดีเหมือนกันครับก็ประมาณนี้นะครับขาดไม่ได้เลยครับผม นี่นะครับอาหารก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน แล้วผมขอแนะนำสักนิดนึงนะครับผมเรื่องการให้อาหารนะครับ นกในกรงเดี่ยวนะครับผมเราให้อาหาร ให้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าเราจะ ให้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับนกถ้าอ้วนเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม กำลัง จะทำให้ นกนั้นเกิดเป็น อาการขี้เกียจขันนะครับหรือว่า จะทำให้เกิดเป็นโรคอ้วนนะครับผมอ้วนเกินไปไม่ดีนะครับผม ให้อาหารในปริมาณที่พอเหมาะนะครับไม่ต้องให้เต็มที่ทุกอย่างก็ได้นะครับให้ข้าวเปลือก ให้ทิ้งไว้เลยไม่ต้องขาดนะครับผมส่วนหัวอาหาร ให้ไม่เยอะนะครับผม ให้พอ นกได้กินหมดนะครับแล้วก็จะได้กินข้าวเปลือกแทนนะครับผสมกันไปนะครับอาหารหมูเหมือนกันครับผมอาหารหมูอาหารไก่ ไม่ต้องให้เยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าให้เยอะนกจะทำให้ อ้วนนะครับผม นกก็จะเลือกกินแต่อาหารนะครับอาหารไก่อาหารหมูแล้วก็อาหารนกเขาอาหาร นกเขาชวานะครับผมนกเขาจะ ไม่ค่อยกินข้าวเปลือกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบเขาจะชอบเป็นหัวอาหารมากกว่านะครับ ก็จะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณเราด้วยนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับผมส่วนนกในกรงผสมนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ กินเต็มที่เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารหมูอาหารไก่อาหารนกเขาชวานกเขาใหญ่ผสมกัน ข้าวเปลือกดินทรายอะไรแบบนี้นะให้เต็มที่เลยนะครับถ้าเป็นนกในกรงผสมนะครับอย่าให้ขาดนะครับไม่ต้องกลัวเขาอ้วนครับผมเพราะว่าเขาจะไข่อยู่ เป็นชุดเป็นชุดออกมานะครับ พอไข่ออกมาก็จะทำให้ เขาต้อง กินอาหารเข้าไปเพื่อจะเสริมสร้างไข่ออกมาใหม่อีกนะครับผม ก็เลยไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องนี้นะครับผม ต่อมาแนะนำเป็นนกเขาแขกนะครับ นกเขาแขกนี่ต้องบำรุงให้เต็มที่นะครับผมอย่าให้ขาดเลยนะครับ เพราะว่านกเขาแขกจะนำอาหาร ไปป้อนลูกนกเขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นกเขาแขกแม่มือปืนก็มีไว้ติดฟาร์มติดบ้านก็ดีนะครับสำหรับท่านใดที่คิดจะผสมนกเขานะครับเพราะว่านกเขาแขกจะช่วยได้หลายเรื่องเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการประหยัดเวลานะครับผมพ่อแม่นกเขาใหญ่ไม่ต้องมาฟักและเลี้ยงเองนะครับแล้วก็นกเขาแขกจะเลี้ยงลูกนกเขาใหญ่ ดีกว่าพ่อแม่พันธุ์อีกนะครับผมผมบอกเลยเพราะว่าผมดูจาก ที่นกเขาแขกเลี้ยงคือนกเขาแขกจะ ป้อนอาหารได้เยอะกว่านะครับจะสมบูรณ์กว่าโตไวกว่านะครับโตเร็วกว่านะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่านกเขา นกเขาใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะทิ้งรังทิ้งลูกนะครับผม มันจะมีนะครับนิสัยเฉพาะตัวนะครับทิ้งรังทิ้งลูกแต่ว่านกเขาแขกจะไม่ทิ้งนะครับผม นกเขาแขกก็ จะทำหน้าที่ฟักไข่เลี้ยงลูกนะครับ อย่างดีนะครับผมส่วนน้อยมากเลยนะครับที่ จะทิ้งนะครับผมผมก็สังเกตดูแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอาหารที่ผมมาแนะนำนะครับ ต่อมาผมก็จะเอาอาหารไปให้นกเขากันเลยนะครับ แล้วผมก็จะตามไปถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม ชุดนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์หลิวตันนะครับผม นี่เลยครับอันแรกก็น้ำสะอาดนะครับนุ่นก็ข้าวเปลือกขัดนะครับผม แล้วนุ่นก็เป็นถาดดินทรายนะครับ ข้างในถาดดินทรายก็จะมีอาหารหมูผสมอาหารไก่กับอาหารนกเขาใหญ่ผสมอาหารนกเขาชวานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมกำลังเข้ารังครับจะไขรอบต่อไปแล้ว อันนี้เป็นแม่มือปืนนะครับนกเขาแขกครับผม นี่ครับดินทรายพร้อม อันนี้หัวอาหารครับผมหัวอาหารนกเขาใหญ่ผสมอาหารนกเขาชวา อันนี้ข้าวเปลือกขัดครับผม อันนู้นนะครับเป็นหัวอาหารหมูผสมอาหารไก่นะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ อันนี้ก็คือน้ำสะอาดนะครับผม นี่ก็เป็นนกเขาใหญ่เลี้ยงเดียวนะครับผมนกฝึกต่อนะครับผม เห็นไหมครับ อาหารผมจะให้นิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นอาหารนะครับผม แล้วต่อไปเป็นข้าวเปลือกครับผม นี่เป็นน้ำสะอาดนะครับ สนุนอาหารหมูผสมอาหารไก่นะครับผม ผมให้เยอะเขาก็เขี่ยทิ้งนะครับผม ผมก็เลยให้แค่ปริมาณที่พอเหมาะนะครับผม ให้ดูลายกันครับผม อันนี้นกฝึกต่อดินนะครับผม สำหรับเรื่องของอาหารผมก็ได้แนะนำไปทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดที่ฟาร์มผม เลี้ยงนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เท่ากับที่อธิบายไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับ ส่วนความสมบูรณ์ ความคึกก็จะมีหลายปัจจัยต่อมานะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาจะมาทำคลิปลงให้พี่น้องศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับผมก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ถ้าท่านใดมีประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่ามีความรู้ใหม่ ๆ ที่ได้ พบเจอกับตัวเองก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับผมก็มาแนะนำเรื่องอาหารนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube มาร์คไทบ้านต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม